Happy New Year bloxth ฉลองด้วยการ flash sale ลดราคามินิเกมลุ้นรับ unit แบบคุ้มๆสำหรับใครที่สนใจนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม Roblox นั่นเองวันนี้ก็อยู่ใน map เอ่อ Toilet Tower Defense นะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาหาซื้อ unit ใหม่อีกแล้วนะครับผมนะมาเล่นตัวเก่าๆแล้วมันเบื่อนะครับผมนะอยากหาตัวอะไรใหม่ๆเล่นนะเอ้ยนี่มีอะไรโอ้เป็นตัวเลเซอร์นะครับผมนะเออเข้ามาสุ่มกันได้นะครับโอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำการไปซื้อในเว็บ bloxth นะครับผมนะฮะ นี่นะครับนั่นเป็นเว็บนี้เลยนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืม login กันด้วยนะครับผมนะแต่ว่าผม login ไปแล้วนะครับวันนี้เห็นปะเดี๋ยวผมจะนี่เห็นปะผม login ไปแล้วอย่าลืมเข้ามา login นะครับผมนะแล้วก็เออดูดิหูมีตัวแบบน่าสนใจเต็มเต็มไปหมดเลยทุกคน เชี่ย โอ้โหเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะมันดูเท่ดีนะครับดูดิโหร้อยหกสิบเก้าโอ้โหโอเคนะครับนะวิธีการซื้อนะครับผมนะก็สามารถที่จะใส่เอ่อ ไอ ดี Roblox แล้วเข้าไปแล้วก็ password นะครับแล้วก็ใส่รหัสสองชั้นของเรานะครับถ้าเรามีนะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับผมนะโอเคผมขอแนะแบบไปเติมตังค์ก่อนกันละกันนะครับผมแล้วก็ไปซื้อ โอเคนะครับแล้วก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเชี่ยอย่างเท่นะครับผมแล้วโอ้โหดูดิ damage มันแรงเอาเรื่องเนี่ยตัวนี้ damage ห้าพันนะครับผมนะ range แบบระยะหกสิบนะครับผมนะดูดิโอ้มันมีเลเซอร์แล้วก็แบบคอยตีนะครับผมนะเออแบบตีปับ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 อุ้ย damage ห้าพันต่อต่อวิป่ะนะต่อ ศูนย์จุดสอง วิอ่ะโคตรจะแรงอ่ะดูดีอย่างเท่เลยเชี่ยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับนะก็สามารถจะไปซื้อในเว็บนี้ได้เลยนะครับนะปลอดภัยแน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะเฮียดูดิ โอ้อย่างเท่ฮะปับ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 โอ้โหตายตายตายละนัวตายตายตาย โอ้โห ดูดิดูดิดูดิเชี่ย โอ้ยโคตรโหดอ่ะดูดิ เอ้ยผมเล่นโหมด hard นะเนี่ยทุกคนแบบเอาอยู่เลยหรือเปล่าเฮ้ย อยู่แหละอยู่ โอ้โหดูดิมันวิมัน อัพตัวตังก่อนแล้วกัน อุ้ยตังสองหมื่นแล้วลืมเลย โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับผมนะสำหรับร้านนี้นะครับผมนะก็บายครับผม